ปัญหาหมาหมาแมวแมว ใครว่าไม่เป็นปัญหา หมาแมว คนรักก็รักเป็นลูกเลยนะ เลิกกันแล้วหมาแมวจะอยู่กับใครเอาละสิ ก็คงต้องถามครับว่ามันมาได้ยังไง มันเป็นของใคร ใครบ้างเก็บบิลซื้อหลักฐานการชำระบ้างอันนั้นก็คือหลักฐานการเป็นเจ้าของอย่างหนึ่งนะ นี่คือหลักฐานความเป็นเจ้าของนะใครมีคนนั้นได้เปรียบ อันต่อมา แล้วอยู่กับอีกคนหนึ่งได้ยังไงอ่ะให้ไปหรือเปล่ามีหลักฐานว่าเธอซื้อแต่ให้ฉันแล้วนะ ฉันเป็นเจ้าของ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ยากกว่านั้น ซื้อด้วยกันหลักฐานไม่มีอยู่บ้านเดียวกัน แล้วเลิกกันต่างคนต่างจะเอาหมาแมว อันเนี้ยตอบยาก คงต้องใช้เทคนิคแล้วแหละว่า ใคร แมวอยู่บ้านใคร บ้านนั้นใครมีหลักฐานมากกว่า คนนั้นได้เปรียบในลักษณะของการครอบครองและการวางแผนเพื่อจะได้มาแต่ผมไม่สนับสนุนนะขอไม่ตอบคำถามแล้วกัน ทำยังไงให้ได้เจ้าของกรรมสิทธิ์ในตัวหมาแมวมา เพราะกลายจะเป็นฟ้องร้องทะเลาะกัน ตกลงกันดีๆถ้าจะเอาแบบลักษณะเหมือนลูกเลยไหม แบ่งกันเลี้ยงไหมทีละเดือนเอาแบบอำนาจปกครองหมาแมวไหมไม่ต้องอำนาจปกครองบุตร ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ ถ้าท่านตกลงกันได้ใช้ concept เนี้ยก็แค่ทำบันทึกแค่นั้นเอง3 ความ 1อย่าเอาชนะ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกชนะ สิ่งที่ท่านมีความสุขที่สุด มีแผนก่อนมีแผล